โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่เกม Super Stickman Hero นั่นเองนะผมซึ่งเกมนี้เป็นเกมแนวต่อสู้นะที่ผมได้ไปพบเจอมานะท่านผู้ชม มาสำหรับเกมนี้ก็คือจะเอาตัวละครต่างๆที่มาจากในเรื่อง Marvel นะฮะมาต่อสู้กันหรือมา duel กันนั่นเองนะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเรากดรับของก่อนนะโอ้ได้ตังค์2,000นะอุ้ยมีอะไรด้วยเนี่ย คือเกมนี้ถ้าเกิดให้ผมแนะนำคือท่านผู้ชมต้องปิดเน็ตเล่นนะ คือไม่งั้นโฆษณาเยอะมากครับผมลองเล่นไป สักนิดหน่อยละคือโฆษณาเยอะจริงๆฮะเล่นเสร็จคือเจอเลยโฆษณาโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยดีกว่าไม่พูดเยอะละในช่วงนี้คือผมเล่นเกม Stickman บ่อยนะ <laughs> โอเคไป โหสำหรับเกมนี้มีโหมดให้เล่นเยอะนะมี story ฮะมี versus mode มี PVP ฮะแล้วก็มี Training Mode อะ Training Mode นี่ก็น่าจะเป็นโหมดฝึกนะฮะแล้วก็มีอะไรเนี่ย Survival Challenge แล้วก็โหมดอื่นๆต่อไปนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเล่น Story Mode แล้วกันโหมดหลักเลย โอเคครับผมตอนนี้ผมเล่นไปด่าน2นะโอเคมากด เลยครับผมแล้วก็ให้คือเริ่มมาเนี่ยก็จะมีให้เลือกตัวละคร2ตัวนะอันนี้คือตัวละครเริ่มต้นนะฮะ คือก็จะดูได้คือตัวไหนเก่งเขาจะมีสัญลักษณ์เห็นไหมจะมีลูกศรแบบขึ้นนะ คือตัวนี้คือเก่งกว่านะฮะ แต่อันนี้ Battle Power โอ้อันนี้คือดีเลยฮะ Energy โอ้อันนี้ดีกว่าเยอะเลย อันนี้เป็นทอนะฮะ ทอร่างอ้วนนะ <laughs> แม่งทำไมทอร่างอ้วนมาอยู่ช่วงนี้วะ ตามจริงมันควรอยู่ช่วงท้ายๆไหม คือตัวละครเกมนี้เยอะมากจริงๆเยอะแบบเยอะมากท่านผู้ชมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมค่อนข้างแบบเสียใจกับเกมนี้นะที่แบบคือต้องเสียตังค์ค่อนข้างเยอะนะกว่าจะได้ตัวละครเก่งๆนะตัวละครแบบเท่ๆเช่นธานอสอะไรอย่างเงี้ย ไปโอเคกดเริ่มกันเลยว่ะเล่นไอรอนแมนนะอุ้ยเปิดมาไอรอนแมนเจอกับไอ้นี่นะฮะ อะไรนะ ชื่อลืมอ่ะสไปเดอร์แมนฮะมาเปิดมาผมต่อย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 ครับผม combo ไปหนึ่งจังหวะฮะเสร็จแล้วคือเกมนี้สามารถชาร์จพลังเหมือนในนั่นได้เลยนะซูเปอร์ไซย่าได้เลยโอเคเดี๋ยวเราลองมา ปุ๊บว้าเข้าไปข้างหลังอะแล้วก็ต่อยต่อยประมาณนี้เอาชนะ โหมดเรื่องแรกๆก็จะง่ายประมาณนี้แหละท่านผู้ชมโอ้มีโฆษณาฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไป อัปเกรดกันละกันมีการอัปเกรดเลยนะเกมนี้ก็ถือว่าระบบดีมากเลยนะมีการอัปเกรดตัวละครด้วย นี่ตัวละคร นี่คงโหตัวละครต่อไป อะไรเนี่ยตัวละครที่ผมอยากได้ต่อไปนี่น่าจะเป็นสไปเดอร์แมนนะ โหราคา10,000ก็ค่อนข้างจะใช้ได้เลย โอ้ ดีกว่าอันนี้ไหม โหแทบจะเท่ากันเลยเนาะ แล้วเราเล่นเป็นตัวอะไรดี เล่นเป็นตัวเอกเลยแล้วกันไอรอนแมนฮะอ่ะไป โอเค ไป เล่นในเรื่องกันต่อครับ ดูซิจะเจอตัวอะไร ไปครับผม อุ้ยเจอทอว่ะ ทอร่างอ้วนฮะ โอเค เปิดมาฮะ ไฟครับผมเปิดมาครับผมเราใส่ skill ก่อนเลย เปิ้งเปิ้งสวย แล้วเฮ้ย มาเล่นกลับนะ ต่อย เอ้าตาย มันเล่นง่ายจังอะท่านผู้ชมเกมนี้ก็ถือว่าเล่นง่ายพอสมควรเลยนะ คือน่าจะเป็นช่วงแรกๆแหละท่านผู้ชม คือเกมก็คงไม่ทำให้ยากเกินไปนะฮะ มา ก่อนอื่นเดี๋ยวเราชาร์จพลังก่อนแล้วกัน เฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งมาเฮ้ยอย่าเพิ่งมายุ่งกับกู ชาร์จครับผม เสร็จแล้วเรามาดู skill 2ทำอะไรได้ อ๋อ skill 2เป็นการยิง เหมือนยิงพลังไปที่มือนะฮะ skill 3ชาร์จเดี๋ยวผมเป็นการยิงลำแสงจากหน้าอกนะ เรามาดู skill สุดท้ายเลยแล้วกัน ultimate ฮะ เฮ้ยใจเย็นดิลูก โอเค ยิง เอ้า เฮ้ย มีการขัด ulti ได้ด้วยเหรอ โอเค ต่อยต่อยต่อย โอเคชนะฮะ โอ้โห ท่านผู้ชมเวลาเล่นก็ระวังหน่อยนะฮะ มีการขัด ulti ได้ด้วย คือพอมันขัดปุ๊บเนี่ย คือ mana เราหายหมดเลยนะ โอเค ไปเรากดเล่นต่อฮะ อย่างช่วงแรกๆก็เล่นง่ายนะท่านผู้ชมถือว่าเกมนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับคนที่เล่นแก้เบื่อนะฮะ หรือจะเบื่อกว่าเดิม ไม่น่าจะนะเฮ้ย ulti เอื้อโดนมายิงใหญ่ เฮ้ย จะเอาเหรอ สไปเดอร์แมนจะเอาเหรอ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ยิง ultimate skill ฮะ ทีเดียวตาย โคตรแรงท่านผู้ชม คือก็ต้องแลกมาจากอับโซ่เสียกับการชาร์จนานเกินไปนะศัตรูอาจจะเข้ามาข้างหลังเราได้ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะเล่นเลยนะ เล่นมาสมจริงนะ มา ชาร์จเปิดมาใช้พลังก่อนฮะ แล้วก็ต่อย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 โอเค เฮ้ยกันโอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ โอเค ต่อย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 ครับผมว้าเข้าไปข้างหลัง แล้วก็ต่อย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 โอเค สามารถ combo ได้นะ โอเค เปิด ulti ยิง RPG เปิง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 โอเค ต่อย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  สวย เรียบร้อยฮะ น็อก victory เรียบร้อยด่าน6คือเล่นค่อนข้างไวเลยนะท่านผู้ชมไป เราไปเล่นกันต่อ โอเค มาผมเจอกับสไปเดอร์แมนอีกแล้ว ไฟ โอเค งั้นตานี้เราจะไม่ใช้ skill เลยแล้วกัน จะต่อยต่อยต่อย combo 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 ว้าเข้าไปหา ต่อย ต่อยต่อยโอเคสวยอ่ะต่อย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 ว้าเข้าไปหา ต่อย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 ครับผม combo ได้นะ ค่อนข้างโหดเลย โอเคโอเคโอเคว้าไปจะต่อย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 ครับผม แล้วก็ว้าไปอีกต่อยต่อยต่อยนี่ ถ้าเกิด mana เราเยอะนี่ค่อนข้าง combo มันเลยนะเกมนี้ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปสู่โหมด home ก่อนแล้วกันนะฮะ เอ้ย เออ home โอเค มีอะไรเนี่ย play free คืออะไรอะไม่รู้ฮะ เฮ้ยโว้สู้กับกัปตันอเมริกา สวย เรามาสู้กับบอสนะ โอเค ไฟ เฮ้ย เปิดมาเอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอ อุ้ยเลือดเยอะมาก โอเค ต่อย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  ว้าวเข้าไปหา ต่อยต่อย โอเค สวย โอเคโอเค มันค่อนข้าง ulti เลยแล้วกัน อุ้ย โดนขัด โอ้เป็นไง เราเจอกับบอสก็ไม่แปลกหรอกท่านผู้ชมถ้าโดนขัด ultimate นะ โอเค เดี๋ยวชาร์จก่อนแล้วกัน ชาร์จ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 โอเค ว้าวเข้าไปหา สวย ต่อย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 ว้าวเข้าไปหา ต่อย แล้วก็ ulti เอ้ย ยิงลำแสงจากหน้าท้องเอ้ย ไม่ใช่หน้าท้องนะ จากหน้าอก เฮ้ย มันเอายังไงตัวเนี้ย โอเค ชาร์จพลังก่อน ต่อยต่อยต่อยว้าวไปหา ต่อยต่อย สวย ชาร์จ พลัง แล้วก็ต่อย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 ว้าวเข้าไปหา ต่อยต่อยต่อย สวย อยู่ชาร์จพลัง แล้วก็ต่อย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 เฮ้ย โดนทำไมโดน combo ส่วนวะ แล้วก็วับ วับ ต่อย ต่อย ต่อยครับผม โอเค ชาร์จ ulti แล้วก็ยิง ultimate ตูม อุ้ยผมว่าต้องยิงหลายทีอยู่นะกว่ามันจะตายเนี่ย ต่อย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  สวย โอเค ชาร์จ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 ว้าวเข้าไปหา ต่อยต่อยครับผม คือช่วงที่ mana มันมีเนี่ย ผมแนะนำอย่าเพิ่งกด ulti นะ คือมันจะมี mana ที่แบบกันเราได้อะ เฮ้ย มันกันนะเนี่ย มันเล่นกันนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราใจเย็นกัน ผมว่าผมกลัวมันว้าวมาหาวะ นี่อะโดน combo ไปซิโดน combo ไปซิว้าวไปอีก โดน โดน มึงโดน โดน มึงโดน ว้าวไปอีกโดน โดน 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 combo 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 สวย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  ยัด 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 เรียบร้อย ตายไหมเนี่ย ว้าวไปหาอีก โอเค ยิงลำแสง ปี๊ด ตาย ตายไหมเนี่ย เออ ตายอยู่ โอเค แล้วเราได้ของอะไรโว้ได้เงินมา10,000นะ เราก็ได้เพชรมา5เพชรนะฮะ เพชรนี่ก็สามารถซื้อตัวละครเก่งๆได้นะ โอเค มา เสร็จแล้ว มีอะไรอีก เดี๋ยวเราไปดูเรื่อง Lucky Wheel ฮะ โอ้ Lucky Wheel เป็นการสุ่มนะฮะ เดี๋ยวเราลองสุ่มสักรอบนะ มีโอกาสได้ตัว อะไรเนี่ย ตัวโลกิฮะ แล้วก็สไปเดอร์แมนนะ สุ่มสักรอบหนึ่งแล้วกัน เราคงไม่ดวงดีหรอกท่านผู้ชม ดวงดีมากสุดก็น่าจะได้เป็นแบบ เฮ้ย โลกิ เฮ้ย มันเดือดว่ะ ต้องการสุ่มอีกรอบเมื่อกี้ โอเค สุ่มสุ่มสุ่มแต่ตามจริงผมไม่แนะนำให้สุ่มนะ คือมันน่าจะเกลือพอสมควรเลย เนี่ยเกลือ เฮ้ย ถ้าเกิดได้ตังค์โอเค ได้ตังค์สุ่มต่อนะ สวย ถ้าเกิดเราเสีย เราเลิกสุ่ม โอเค สุ่ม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 ขอตัวดีๆ ตึ๊บ เฮ้ย สไปเดอร์แมนมาไหมเกลือฮะ เรียบร้อย เกลือ เข็มปัด โอเคงั้นเราเลิกฮะ ไป เดี๋ยวเราลองซื้อตัวดีไหมโอเค ตอนนี้เราตังค์มี18,000นะ ซื้ออะไรดีอะโอ้ ไอตัวนี้12,000นะ สไปเดอร์แมน นี่ตัวอะไรเอ่ย โอ้ มีกัปตันอเมริกาด้วย นี่อะไรเนี่ย โอ้ Winter Soldier ฮะ โจ๊กเกอร์ฮะ แสดงว่าเกมนี้ไม่ได้เอาตัวละครมาเวลมาอย่างเดียวนะ น่าจะเอาตัวละคร DC มาด้วยนะ โอ้โห แต่ละตัวเท่ว่ะ งั้นเดี๋ยวเราจัดเป็นสไปเดอร์แมนร่างนี้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเค 12,000เรียบร้อยฮะ อัพหน่อย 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 สักเวล5สวย อัพเวล5ก็ได้อะไรอ่ะ อ๋อ skill damage แรงขึ้นประมาณนั้นนะ ไป เดี๋ยวเราเล่นอีกสักตาแล้วกัน ไปโหมดอื่นไหม ไปโหมด versus แล้วกัน เอามันให้เลือกอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อ๋อ เป็นการเลือกอะไรว่างั้น อ๋อ โอเค เป็นการเลือกตัวละครให้มา duel กับเรานั่นเองฮะ โอเค แต่ผมซื้อสไปเดอร์แมนมาไงประเด็นอะแล้วทำไมต้องให้ผมเล่นตัวเนี้ย งั้นออกกันแล้วกัน โอเค มา งั้นเราเดี๋ยวเราเล่นโหมดธรรมดาแล้วกันเนาะ เออ โอเค ด่าน8แล้วว่ะ เล่นไวมาก โอเค งั้นเล่นเป็นสไปเดอร์แมนแล้วกัน นี่ครับผมสไปเดอร์แมนร่างอะไรไม่รู้ฮะ ร่าง Far From Home มาเนี่ย <laughs> ไม่น่าใช่ฮะ โอเค มาผมเจอกับทออีกแล้ว อุ้ย ทอมันปล่อยสายฟ้า เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นทอ มา เปิดมาเราใช้ ultimate เปิ้ง โอ้ เป็นการเรียกใยแมงมุมมาจากข้างบนนะ แมงมุมไฟฟ้า โอเค ชนะฮะ โอ้ ใจเย็น โอเค งั้นท่านผู้ชม งั้นเอาเป็นว่าผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ถ้าเกิดชอบเกมนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่นะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วผม บ๊ายบายฮะ